กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะ มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Friday Night Funkin' เกมที่โด่งดังในโลกโซเชียล สูงมาก เพื่อนผมขอให้ผมทำนะครับแต่ผมขอทำอันนี้ก่อน ขอเล่นกับพ่อก่อนแล้วกัน ผมเคยผ่านทุกด่านแล้ว แต่ผมมาเล่นก่อน ดูซิเน็ตหลักมันจะเล่นยากขนาดไหน โอ้โห เต่า E R E R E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  R E R R R I E R E R E R ทุย ปีไก่ทอด ไก่ กินข้าวอะไร ส้มตำอาไม่กิน ปีกไก่ทอดพริกไก่ ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอดอะไรนักหนาเนี่ยกินปีกไก่ไหมล่ะ ไม่กินครับ ไก่ไก่ไก่ทอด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  ไส้กรอกเยอะบานแล้วนี่ ไส้กรอก โบโลน่าทาโก้ ปีกไก่ทอดทอดทอด อะไรอะไรนี่ ฮอทดอกฮอทดอกฮอทดอกโบโลน่า ไส้กรอกโบโลน่า ปีกไก่ทอดและข้าว อร่อยจริงเลยครับ แต่ผมยังหิวอยู่นะครับ ปีกไก่ทอดหิวผมกำลังกินอยู่นะครับ ผมกินกับข้าวครับพ่อแต่ผมอยากกินไก่ พุจุโจพุจุพุจุโก โทรศัพท์เหรอแป๊บนึงนะคะ โทรศัพท์ไหนอะ ไปครับ เนี่ยผมน่าจะอยู่ในห้องไหนอะ จะกดจะกดจะกดกูแล้วนะ นั่นพ่อเอาจริงแล้วมาสิครับ มาสิครับพ่อ แต่ผมค้างครับ ผมจะเอาเพลงสองเพลงเพราะมันนาน ก็ไม่นานมากเลย โอ้โหเต่า โอ้ยรีบกดไปหน่อย รอ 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 ปีไก่ทอดครับพ่อกินไหมครับพ่อบอกนะนะอร่อยจริงนะครับพ่อแต่ความจริงมันอาจจะไม่อร่อยสำหรับพ่อหน่อยนะ ทำไม่ผมไม่กินหรอกครับครับ ก็บอกไม่กินแต่ผมจะให้กิน เจโตตาตาโก ปีใกล้ทอด มาแล้วนี่นี่ ใจจะทอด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  <laughs> เอาวันนี้แล้วกัน มันมัสเมอร์เดอร์ อันนึงก็ไปห้านาทีแล้ว ก็สิบนาที ปุชุพ่อปุชุ ขอออกแป๊บนึงนะครับ กระเป๋าวางแล้วครับ อ่ะ โอ้โห จากคะแนนเต็มเหลือครึ่ง อุ้ยแหลกอะ หนักมาก ท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่ แหลกนะ ใกล้เต็มแล้ว ผมชอบเพลงที่สอง ถ้าเป็นเพลงแม่ผมพูดไม่ทันนะ ผมไม่รู้ว่าจะแต่งแต่งว่าอะไร อะไรนักหนาเนี่ยแมลงวีแมลงวัน โอ้คนจะทำชีครับคุณยุงคุณแมลงวันคุณแมงวี ขอรบกวนรอได้ไหมครับคุณไม่ เพลงนี้ผม ชอบกับเพลงที่สาม แหลกนะ แต่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นไม่แหลก กี่นาทีเก้านาทีโอ้โหนานมาก มาเพลงที่สามแล้ว เพลงสุดท้ายผมกับ Thanks for watching ผมไม่รู้นะเขาชื่ออะไรพี่ตัง พี่แตงแล้วกันผมจะเรียกว่าพี่แตงพี่แตงกับผมชอบเพลงนี้ มันสนุกสนุกเพลินๆสำหรับผม แล้วก็ อะไรไม่รู้ลืม ขนาดความชอบยังลืมอ่ะ ค้างค้างค้างเมื่อกี้นี้ค้าง โอ้โหเต่า หมดฮาร์ดไวมาก เออเออไอ้นี่นะดีนะนี่นะ เออโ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 อ